สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูนะครับการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับAlpine นะครับ Alpine รุ่น test นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับเป็นรุ่นท็อปรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่น TDA นะครับ 7587R นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าสไลด์ไฟฟ้านะครับรุ่นสุดท้ายนะฮะรุ่นสุดท้าย นะครับ อันนี้จะเป็น test นะครับ นี่นะ โอเคครับผมชุดตัวนี้เป็น pre-out 3ชุดนะครับ 3.4 โวลต์นะครับผมแล้วก็จะมี ออกนะครับช่องออกนะฮะ ไว้ต่ออุปกรณ์เสริมได้อย่างเช่นนะครับบลูทูธหรือ USB นะครับ ที่เป็นกล่องนะครับผมนะฮะ อันนี้จะเป็นชุด pre-out เขานะครับตัวนี้เป็นคลื่นไทยนะครับเป็นคลื่นไทยนะครับ นะฮะ ตัวนี้กำลังขับนะครับผมกำลังขับอยู่ที่60 วัตต์คูณ 4นะครับนะแล้วก็ เราสามารถตั้งปรับเอียงหน้าจอได้นะ นี่นะครับเรากดตัวนี้นะครับ นี่นะครับปรับเอียงหน้าจอได้นะครับนี่คือเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในการตั้งค่านะครับกดไปที่ F นะครับ F ก็คือตัวนี้นะครับ กดแช่นะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับ เวลาเรากดปุ่ม ก็จะมีเสียงนะครับปี๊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 บนะครับเราจะ ให้ดังก็ได้หรือเราจะปิดก็ได้ถ้าในกรณีที่เราจะปิดให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มนี้นะครับผมปุ่มนี้นะ นี่เราปิดแล้วนะครับ นี่คือเปิด กดคือปิดนะครับต่อไปนะครับกดเลื่อนตัวนี้เลื่อนนะฮะ เลื่อนมิวก็คือเกี่ยวกับ เวลาเรา ฟังอยู่ในรถนะครับ แล้วมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ เราสามารถกดมิวให้ เสียงนะครับเบาลงนะครับ นี่นะอันนี้คือเราไม่ใช้งานถ้าเราใช้งานให้กด on นะครับต่อไปนะครับกดปุ่มลูกศรนะครับเลื่อน ไปเมนูอื่น ครับ SCR เมนูอันนี้เราไม่จำเป็นนะครับ AUX นะครับ AUX ตัวนี้นะครับถ้าเราต่ออุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมเราต้องเปิดนะครับเราต้องเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเพื่อนะครับจะได้ใช้ฟังก์ชันอื่นเสริมนะครับ ก็คือเรากดตัวนี้ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับนี่นะเปิด on นะครับในกรณีเราเปิด AUX นะครับเพื่อต่อฟังก์ชันอื่นต่อไปนะครับ นี่เกี่ยวกับการตั้งชื่อนะครับ Demo คือเกี่ยวกับ โชว์ฟังก์ชัน นะครับโชว์ฟังก์ชัน ในการเล่นของเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเขาจะโชว์ตลอด แต่ว่าถ้าเราดูแล้วมัน รู้สึกจะรำคาญนะครับ รำคาญ ลูกตาเรานะครับ ก็ให้ อันตอนนี้คือผมปิดอยู่นะครับ ถ้าเรา ต้องการให้มัน เล่นนะครับ เราก็เปิด on ก็กดปุ่มเดียวกันนะครับ ปุ่มเดิมนะครับ เรากดปิดเราไม่ต้องการให้เขาโชว์ demo นะครับ ต่อไปนะครับ กดเลื่อนนะฮะ ต่อไปนี่เกี่ยวกับ front mid แล้วก็สัญญาณ mid low แล้วก็ low นะครับ นี่อันนี้จะเป็น high นะครับ front mid low high นะครับเนี่ยสามารถตั้งได้ตามระบบนะครับ ต่อไป อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ play 3อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ dimmer คือเกี่ยวกับไฟหน้าจอนะครับ ไฟหน้าจอนี่นะฮะก็จะหรี่ลง นะครับ ก็จะหรี่ลง dimmer นะครับ เราตั้งเป็น auto ไว้นะฮะ ต่อไปนี้เกี่ยวกับซับวูเฟอร์เราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราต่อเป็น เข้า power โดยตรงนะครับ จาก front เข้า power นะครับ เราก็สามารถปิดเปิดได้นะครับนะฮะ ต่อไป เสียง มาเรื่องเสียงอีกแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ แค่นี้นะฮะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกว่าเจ้าตัวนี้เขาทำอะไรได้บ้าง นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาหน้าหลักนะครับ กลับมาหน้าหลักก็คือกดตัวเดิมนะครับ X over นะครับ นี่ X over นะฮะ นี่นะครับ X over นี่เรามาดู นี่นะ X over นะครับ มันจะมี นะครับ High Pass Low Pass นะครับ เกี่ยวกับ ปรับ ตั้งค่านะฮะนี่นะฮะเห็นไหมครับก็จะกระพริบแล้ว Low Pass เราจะตัดที่เท่าไหร่ สมมติว่า เอาใหม่อีกรอบนะครับ อันนี้จะเป็น High Pass High Pass นะครับ เราตัด สมมติว่าเราตัดนะครับ ให้เขาครอบมันอยู่ High Pass High Pass อยู่ที่ 80 ส่วน Low Pass ก็อยู่ที่ 80 คือเป็นช่วง รอยต่อนะครับ Low Pass ตัด 80 High Pass ตัดที่ 80 ให้มันเป็นรอยต่อนะครับ นี่นะฮะ นะฮะ สองอย่างนะครับต่อไป center นะครับ นี่เกี่ยวกับ mid bass นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล นะฮะเลเวลของ mid bass นี่นะ นะครับหมุน volume นะครับหมุน volume นี่นะครับ volume เต็มอยู่ที่7นะครับสังเกตตัวนี้นะครับ เลเวล นะฮะ จะเอา <coughs> บางหรือหนาประมาณนี้นะครับ bandwidth นะครับ ก็คือเกี่ยวกับ ความกว้าง นี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ bandwidth กดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ บิดนี่นะครับ ก็อันนี้จะกว้างนะครับ แคบลงหน่อยหนึ่งนะครับแคบลงก็คือเลขสูงยิ่งแคบนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าย่านความถี่นะครับ ว่าเราจะเอาที่เท่าไหร่เมื่อกี้เราตัด low pass ที่ 80สมมติว่าแล้วแต่ ว่า80นะครับ ต่อไปนะครับ high pass นี่เราก็สามารถเพิ่มเลเวลได้นะครับนี่นะฮะ ค่าย่านความถี่นะครับกดตัวนี้นะครับอย่าลืมกดตัวนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับกดไปเรื่อยๆนะครับเราฟังดูว่าเราชอบอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป มีแค่ เบสกับ กลางแหลมนะครับต่อไปนะครับ นี่ก็นะครับนี่นะฮะ ขออนุญาตนะ ต่อไปตัวนี้นะครับ
ใจก็ยังห่วงหา ร้อยพันคำกล่าวผู้หญิงในเล่าโลกา เท่าใบพุทรา แต่ฉันนั้นมี
ตัวนี้ก็เราจะไม่ค่อยได้เน้นใช้สักเท่าไหร่นะครับนี่นะ นี่นะ จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับนี่นะ กดดอกศรนะครับ กด ไปทางซ้ายก็คือปิดกดไปทางขวาคือเพิ่มนะครับ นี่นะ สังเกตดูตัวนี้นะครับ นะ นี่นะครับ
อยากยื่นคำร้องขอน้องเป็นแฟน ด้วยใจสุดแสนหลงรักน้องข้างเดียวมานาน
นะครับสำหรับ ในการติดตั้งครั้งแรกนะครับเมื่อท่านได้ front Alpine ไปนะครับ เมื่อท่านติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะไรแล้วตั้งระบบค่าระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่าน reset นะครับ reset เครื่อง1รอบคืนค่านะครับให้คืนค่าของโรงงานนะครับหรืออาจจะเป็น front บางรุ่นนะครับต้องอย่างเช่นเป็นพวก2ดินนะครับพวก2ดินก็ให้เข้าไปที่ reset นะครับให้คืนค่าโรงงานนะครับแต่ว่าถ้าเป็น front บางรุ่นนะครับให้สังเกตปุ่มนี้นะฮะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับ ใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับจิ้มไปนะครับให้กระดับก็คือนี่เราคืนค่าของเครื่องนะครับผมนะฮะ เสียงเจ้าตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้เป็นเสียงสไตล์อนาล็อกนะครับ
ต้องเขียนถ้อยคำบรรยาย ว่ารักแสนหนักหัวใจ
ส่วนนี้อันนี้เป็น AUX นะครับเมื่อกี้เราเปิดออนมาแล้วแต่เราไม่ได้ต่อนะครับ เราไม่ได้ต่อ เดี๋ยวเรามาดูวิทยุนะครับ นี่นะฮะ คลื่นวิทยุนะครับเป็นคลื่นบ้านเรานะครับผม คลื่นบ้านเรานะครับ แต่ผมไม่ได้ต่อเสาอากาศนะครับปกติเราต้องต่อเสาอากาศถึงจะรับได้ดีนะครับผม นะฮะ หากท่านใดนะครับที่มีใช้อยู่หรือสงสัยนะครับ ให้ ยังไม่เข้าใจนะครับอันนี้คือเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับในการเล่นนะครับ ในการเล่นนะครับผม ให้ท่านทักมาสอบถามได้นะครับผมจ่ายุทธ บ้านฉางหรือจ่ายุทธ ราศีสิงห์นะครับหรือจ่ายุทธ J1 คนเดียวกันนะครับ เบอร์โทร 0656494253 ครับ ฝากกด แล้วก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ หากท่านใดสงสัยก็ทักมาทาง Facebook ได้นะครับจ่ายุทธ ราศีสิงห์นะครับผม นะครับหรือเข้าไปดู ขอโทษครับหรือเข้าไปดูในกลุ่มนะครับในกลุ่ม Alpine โบราณและเกร็ดความรู้นะครับเกร็ดความรู้นะครับ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะ ตัวนี้เป็นของใหม่เก่าเก็บนะครับ ของใหม่เก่าเก็บนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์ด้วยนะครับ นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ มาติดตามดูนะครับ Alpine IBA D800E นะครับ
ความในใจของพี่สักคน
D800E นะครับผมคลิปต่อไปนะครับ
รับพี่ไว้
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
รักพี่หน่อย